อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สอง สี่ อย่าลืม แอท พี เค สอง สี่
อาร์เซน่อลยิ้ม นายใหญ่เบรนท์ฟอร์ดระบุชัด พร้อมปล่อยโทนี่ในตลาดรอบหน้า โทมัสแฟรงค์นายใหญ่เบรนท์ฟอร์ดยอมรับว่าทีมอาจจะต้องเสียไอวานโทนี่กองหน้าตัวหลักของทีมหลังจบฤดูกาลนี้ เหตุด้วยสัญญาที่กำลังเข้าสู่ปีสุดท้ายในฤดูกาลหน้า กองหน้าวัยยี่สิบเจ็ดตกเป็นข่าวย้ายออกจากทีมมาตั้งแต่ช่วงต้นฤดูกาลที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามการติดโทษแบนยาว แปด เดือนทำให้เขาไม่สามารถลงเล่นได้จนกระทั่งเดือนมกราคมที่ผ่านมา เขากลับมาลงสนามได้อีกครั้ง ลงสนามไปแล้ว สอง นัดทำไป สอง ประตู อย่างไรก็ตามปัญหาอยู่ที่เรื่องของสัญญาของเขาจะหมดลงในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบห้า นั่นทำให้ตลาดการซื้อขายรอบต่อไปจะเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากสำหรับสโมสร และนักเตะว่าจะต่อสัญญาใหม่หรือไม่ หรือจะออกจากทีมก่อนกลายเป็นนักเตะไม่มีค่าตัว มันค่อนข้างชัดเจนว่าไอแวนโทนี่จะโดนปล่อยออกจากทีมในช่วงหน้าร้อนนี้ และต่างรู้ดีถึงคุณค่าที่มีอยู่ในตัวของเขา ผมไม่คิดว่าจะมีกองหน้าสักกี่คนในโลกที่ดีกว่าเขาในตอนนี้หรอกนะ เขาเป็นกองหน้าที่มีทักษะยอดเยี่ยม และอยู่ในช่วงอายุที่ดีที่สุดของอาชีพการเล่นฟุตบอล โดยส่วนตัวแล้วในฐานะโค้ชผมอยากเก็บเขาไว้กับทีมต่อ แต่วันหนึ่งมันก็คงเป็นเรื่องสนุกที่ได้เห็นเขาลงเล่นกับทีมระดับชั้นนำ ตลาดซื้อขายฤดูหนาวที่ผ่านมาไม่มีข้อเสนอเข้ามาสำหรับเขา แต่มันเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจมากสำหรับผม หากไม่มีสโมสรหลายสโมสรที่สนใจมาในตัวเขา โทนี่ตกเป็นข่าวกับอาร์เซนอลตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา คาดว่าในตลาดซื้อขายรอบต่อไป นักเตะจะได้รับข้อเสนอจากหลายสโมสรอย่างแน่นอน โดยลงเล่นกับเบรนท์ฟอร์ดไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นัด ซัดไป เจ็ดสิบ ประตู จากการแข่งขันในทุกรายการ โยนัน โทมัสสัน อดีตกองหน้าชื่อดังทีมชาติเดนมาร์ก เตรียมออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมแบล็กเบิร์นหลังผลงานที่ย่ำแย่ต่อเนื่อง กุนซือชาวเดนมาร์กบอกกับลูกทีมช่วงเวลาที่เหลือของเขาในถิ่นอีเวิร์ดพาร์คกำลังจะหมดลง และการประชุมจะมีขึ้นในวันพฤหัส ขณะที่อนาคตของเลขาสโมสรอย่างเอียนซิลเวสเตอร์ก็น่าสงสัยเช่นกัน แบล็กเบิร์นไม่ชนะมา แปด เกมในลีกและตกไปรั้งอันดับ สิบแปด ในศึกแชมเปี้ยนชิพ สโมสรเพิ่งจะขายอดัมวอลตันให้กับพาเลซด้วยค่าตัว ยี่สิบสอง ล้านปอนด์เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แต่ก็ล้มเหลวในการคว้าตัวดันแคนแม็กควายกองหน้าอเมริกันจากโอ๊กแลนด์ซิตี้ เนื่องจากข้อผิดพลาดในขั้นตอน มันถูกคาดว่าพวกเขาไม่ได้กดส่งเรื่องเข้าไปในระบบการย้ายทีมของฟุตบอลลีก โทมัสสันไม่ได้ปรากฏตัวในงานแถลงข่าวของเขา ก่อนเกมแพ้ควีนส์ปาร์ค หนึ่งสอง เมื่อวันเสาร์ นั่นทำให้มีความเข้าใจว่าการดำรงตำแหน่ง ยี่สิบ เดือนของเขาจะหมดลงในไม่ช้า แบล็กเบิร์นจบอันดับ เจ็ด เมื่อฤดูกาลก่อน และพลาดพื้นที่เพลย์ออฟด้วยผลต่างประตูได้เสีย อันที่จริงโทมัสสันเปิดเผยว่าเขาจะออกจากสโมสรตั้งแต่ซัมเมอร์ที่แล้วแล้ว หลังจากงบเสริมทัพถูกตัดลง และกลุ่มเวนกี้เจ้าของสโมสรก็ถูกรัฐบาลอินเดียสอบสวนอยู่ด้วย พรีเมียร์ลีกออกมายืนยันวันแข่งใหม่ของเกมระหว่างลูตันกับบอร์นมัธที่ถูกยกเลิกโดยถูกวางไว้ในวันที่ สิบสาม มีนา การแข่งขันเดิมทีมีย้อนกลับไปในเดือนธันวาคมแต่ก็ต้องยกเลิกไปหลังจากทอมเลเจอร์กองหลังกัปตันทีมลูตันประสบภาวะหัวใจหยุดเต้นนาที ห้าสิบเก้า ล็อกเยอร์ทรุดตัวลงกับพื้นและรักษาในสนามเป็นเวลาประมาณ ยี่สิบห้า นาทีก่อนที่การแข่งขันจะถูกระงับ จากนั้นไซมอนฮูเปอร์ผู้ตัดสินได้ตัดสินใจให้ยุติการแข่งขันโดยพรีเมียร์ลีกออกมายืนยันในเวลาต่อมาว่าเกมดังกล่าวจะต้องเล่นกันใหม่ทั้งหมดตั้งแต่นาทีแรก บอร์นมัธจะพบกับลูตันที่ไวทาลิตี้สเตเดียมในเดือนหน้าเริ่มคิกออฟในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่น กำหนดวันแข่งใหม่กับบอร์นมัธอยู่ระหว่างเกมพรีเมียร์ลีกของลูตันกับคริสตัลพาเลซ และนอตติงแฮมฟอเรสต์ในวันที่ เก้า มีนาและ สิบหก มีนาตามลำดับ สำหรับเดอะเชอรี่การแข่งขันใหม่จะมีขึ้นระหว่างเกมลีกที่ปะทะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดและวูฟ ดร็อกบาเชื่อเชลซีชุดนี้ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ ดิดิเย่ ดร็อกบาสวนกระแสเชื่อว่าทีมปัจจุบันของเชลซีมีศักยภาพที่กลายเป็นทีมดีที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสรหากให้เวลาในการพัฒนามากพอ เชลซีกำลังเผชิญหน้ากับฤดูกาลที่เลวร้ายหลังแพ้ต่อลิเวอร์พูลและวูฟติดต่อกันทำให้พวกเขาร่วงมาอยู่อันดับ สิบเอ็ด ของตารางแม้จะทะลุเข้าชิงคาราบาวคัพได้ก็ตาม แม้จะมีผลงานที่ฉายแววในบอลถ้วยแต่ผลงานที่ตกต่ำในลีกก็ทำให้โปเชตติโน่อยู่ภายใต้แรงกดดันที่เพิ่มขึ้นเมื่อพวกเขาเสี่ยงจะจบซีซั่นด้วยการอยู่ครึ่งล่างของตาราง อย่างไรก็ตามตำนานแห่งถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ยังหวังว่าสโมสรเก่าของเขาจะทำผลงานได้ดีกับเหล่าดาวรุ่งที่ดึงเข้ามาในฤดูกาลนี้ ดร็อกบามองไกลถึงขนาดอ้างว่าพวกเขาสามารถถูกยอมรับได้ว่าเป็นทีมดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของเชลซีแต่ยืนยันว่านักเตะต้องได้รับเวลาในการพัฒนาซึ่งสิ่งที่เขาเดาว่าจะเกิดขึ้น